วันนี้ที่อ้อมมานะคะ คือได้ดูในรายการเปิดปากกับภาคภูมิแล้วมันมีคำหนึ่งที่เขาพูดไม่ค่อยน่ารักเลย เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักใครเลยนอกจากพี่ลูกหมีแล้วก็ลิลลี่ ส่วนคนที่ไปยืนเรียงอยู่นั่นคือไม่รู้จักใครเลย ถ้าเขาใช้คำว่าได้คุยกันแต่ว่าไม่เคยเจอกันแบบเนี้ยจะโอเค แต่ไม่ใช่ว่าอ้อม ไม่ไอ้นี่นะคะ เขาขอเจอตลอด แต่ว่าอ้อม ปฏิเสธเขาเอง แล้วก็เขาแบบอ้อมมีหลักฐานให้ดูทุกอย่างเลยว่าเขาแล้วก็สามีเขาพยายาม ติดต่อที่จะไปหาอ้อมตลอด แล้วเขาบอกว่าสามีเขาไม่เคยรับรู้อะไรเลย เนี่ยค่ะอ้อมให้ดูแชทเขาและสามีเขาพยายาม ติดต่อไปหาตลอด คืออยากเจออะไรเงี้ย แต่เป็นอ้อมกับแฟนปฏิเสธเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาออกมาพูดอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า คนจะมองอ้อมยังไง อ้อมมีธุรกิจ แล้วก็มีลูกเหมือนกันว่า อ้าว สรุปเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นหนี้จริงหรือเปล่าที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าหนี้จริงๆ ใครจะไปยืน ใช่ไหมคะ
เคยจ่ายเช็คได้ไหม
แต่ในวันนั้นที่เราออกมาที่ไปยืนวันนั้น เห็นว่านอกจากเขาเสนอให้ลิลลี่โอนเงินแล้วเขาเสนอให้เราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วอ้อมก็ได้รับเงิน120,000วันนั้น
เขาเสนอยังไงครับช่วยเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะโอน คือปกติเนี่ย แต่ก่อนคือยังไม่ได้มีคดีความหรือช่วงหลังๆ เขาอาจจะเตรียมการไว้แล้วนะคะ ปกติเราจะใช้คำว่าก็เขายืมไปทำคอลลาเจน ก็จะใช้คำว่าปันผลแล้วก็แบ่งกำไร แต่พอมาช่วงหลังๆอยู่ดีเขาก็ใช้คำว่าดอกเบี้ย ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย ซึ่งเอ๊ะก็งง แล้วก็ยังถามแฟนว่าทำไมช่วงหลังๆเขาต้องใช้คำว่าดอกเบี้ย พอมาเกิดเรื่องอะไร อ๋อ น่าจะเตรียมตัวมาว่าให้เราเป็นแบบจ่ายดอกเบี้ย ซึ่งเขาเสนอมาให้เอง แล้วเขาวันนั้นเขาก็โอนให้อ้อม120,000บอกว่าเดี๋ยววันนี้ปูจะโอนให้คุณอ้อม120,000นะคะ แบบไม่ เป็นดอกเบี้ย แล้วก็คือไม่ให้มาแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาโอนไปเอง แต่อ้อมก็ไม่ได้รับปากว่าจะ ถ้าอ้อมได้รับเงินแล้วอ้อมจะมาหรือไม่มา คือเขาเป็นคนโอนให้เอง แล้วทุกครั้งเวลาที่เขา เอาเงินอ้อมไปใช่ไหมคะ แล้วก็พอถึงกำหนดคืนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ ไม่โอนต้นมาคืนนะคะ เขาก็จะโอนเป็นแบบว่าอ้าวเดี๋ยวปูยังเก็บเงินไม่ได้อะเดี๋ยวขอแบ่งกำไรให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งจนมาช่วงหลังๆก็บอกว่าไม่แล้วค่ะ อ้อมอยากได้ทุนอ้อมคืนอะ ก็เอาเช็คไปเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ เช็คเด้ง3ใบค่ะ แล้วก็ที่
หนึ่งล้านแล้วก็1 ล้านแล้วก็อะไรนะคะน้องอ้อมอธิบาย
1,160,000 1,160,000ค่ะ ที่มีเช็คนี้3ใบที่ไม่มีเช็คคือ360,000แต่ว่ามันรวมด้วยกัน
ให้เขาถือเอง
ให้
อ๋อ
หมดเลย
พี่เขาถือเออ
อันนี้อ๋อนึกว่าช่วย
จะได้
แล้วก็ที่อ้อมมาวันนี้คือตั้งแต่
เป็นเคสเก่า
ใช่
วันนั้นที่อ้อม
เดี๋ยวเข้าใจผิด
อ๋อเดี๋ยวเข้าใจผิดโอเค
ไปวันที่ 4อะค่ะอ้อมก็รอการติดต่อเขากลับมาว่าเขาจะคืนเงินเมื่อไหร่แล้วก็ยิ่งมาเห็นเขาแถลงข่าววันนั้นว่าสามีเขาบอกว่าเขามีเงินนะอะไรอย่างเงี้ยก็รอคำตอบอยู่ว่าจะโอนเงินคืนเมื่อไหร่แต่ว่าไม่ได้รับคำตอบแล้วพอดูรายการเปิดปากกับภาคภูมิก็เขาไม่ได้รู้สึกผิดหรือไม่ได้แบบอะไรเลยสักนิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับโทษเจ้าหนี้อีกว่าทำให้เขาเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่รอที่จะไกล่เกลี่ยแล้วเอามาวันนี้ก็เพื่อยืนยันว่าอ้อมไม่ไกล่เกลี่ยแล้วค่ะก็วันนี้จะให้ทนายกุ้งดำเนินการฟ้องเขาคดีฉ้อโกงนะคะของอ้อมเป็นฉ้อโกงค่ะไม่ใช่แบบคดีแบบแพ่งอะไรเงี้ย
ของอ้อมยอดทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1,160,000ค่ะ
หักจากที่โอนมาแล้ว120,000
ยังไม่ได้หักค่ะเพราะว่าในนั้นเขาจะพิมพ์มาบอกแล้วว่าเป็น
อ๋อยังไม่ได้ ดอกเบี้ย
กำไรใช่แต่มันเป็นเขาพิมพ์ว่าดอกเบี้ยหลังๆมาเขาจะใช้คำว่าดอกเบี้ยแต่สำหรับอ้อมมันคือกำไรกับปันผล
อ๋อเป็นกำไรหรือดอกเบี้ย
ใช่บางทีเขาโอนเงินมาให้หนูเอาน้องลี่เอาดอกเบี้ยไปนะ
ใช่เรายังไม่ได้นี่เลยค่ะเขาจะโอนมาให้เอง
หนูก็เลยต้องหนูพูดตลอดนะว่าหนูไม่เอาดอกเบี้ยอะถ้าเกิดสมมติพี่ให้ดอกเบี้ยหนูนะแสดงว่าตอนนี้พี่ก็ยังติดหนี้หนูเท่าเดิมนะเนี่ย แต่ว่าไม่อะเพราะว่าหนูเป็นคนน่ารักไม่ทำแบบนั้น
เจ้าหนี้ที่เจ้าหนี้ที่ทราบตอนเนี้ยประมาณ10รายยังเท่าเดิมอยู่ไหมแล้วก็ยอดประมาณ16 ล้าน
คือ
มีใครได้คืนบ้างหรือยัง
ที่ ไม่ค่ะที่ ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ทางลูกเจ้าหนี้ท่านอื่นๆโทรมาเนี่ยทางพี่ปูพี่หานเขาเริ่มไปเคลียร์ทีละคนนะคะก็ตอนนี้ก็เลยลดลง
อืม
แล้วก็ มี เท่าที่ทราบของลูกหมีก็คือรายอื่นๆที่อีกเยอะก็คือเขาไม่ได้อยากมาออกตัวเพราะว่าเป็นบางทีก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในวงการหรือจะเป็นคนนอกวงการแต่เขาไม่ได้อยาก มาแจ้งความหรือก็คือปล่อยมันไปแต่ว่าถึงบอกว่ามันเป็นแบบนี้มันเลยเป็นเหตุผลให้ประชาชนทราบว่าทำไมลูกหมีออกมาแถลงข่าวเพราะลูกหมีที่ทราบตอนแถลงข่าวมันมีแค่4คนแต่ พอเกิดเรื่องเนี่ยพี่ๆเขาอาจจะโกรธลูกหมีถึง อยากจะฆ่าหมีเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่คือความโมโหของพี่เขาเพราะหมีออกมาพูดมันทำให้มันสะเทือนกันหมดทั้งบางเลยอะค่ะมันก็เลยเป็นอย่างนี้มันมีเหตุผลของมันในการกระทำเนี่ยค่ะ
นัดอีกทีคือ19กรกฎาคม
16ค่ะ
16
16 กรกฎาคม
แต่ 16ลูกหมีก็ยังไม่ไปก็ได้นะคะก็แจ้งความเลยก็ได้ก็กำลังคุยกับพี่กุ้งกับอาจารย์เดชาอยู่เพราะว่าถ้าคุยแล้วเราก็เมตตาสุดๆแล้วเราก็อดทนมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยถ้าพี่เขาก็ยังมาทำการแบบนี้อยู่ลูกหมีก็ไปต่อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ในส่วนที่
คิดว่าวันที่ 16คิดว่าวันที่16มันจะจบยังไงคะจะจบไหม
คิดว่าน่าจะไม่จบค่ะเพราะว่าดูแล้วเขาตั้งธงจากที่เขาแถลงออกมาที่ไปไทยรัฐใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเขาจะฟ้องแล้วฟ้องก็คือลักษณะบอกว่านี่จะไม่จ่ายแล้วจะให้เราติดคุกด้วยก็คิดว่าน่าจะคุยกันไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนพี่ลูกหมีออกมาแถลงข่าวแล้วทำให้นามสกุลเขาเสื่อมเสีย
ใช่ แต่ก็คือมันต้องมองที่ต้นเหตุไงถ้าพี่เขาไม่ทำเหตุแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องจนถึงวันนี้หรอกแต่พี่เขาทำเหตุออกมาเองมันก็ต้องได้รับผลถูกไหมคะก็ต้องแฟร์ๆกันหน่อยค่ะ
ก็คือพี่ลูกหมีก็ยืนยันว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบนี้เราก็คงมาถึงจุดนี้หรอก
ไม่ถึงแน่นอนค่ะ
ถ้าจ่ายตั้งแต่แรกก็จบไม่ต้องแถลงข่าวไม่ต้องอะไรเลย
ลูกหมีก็นิสัยเหมือนลี่คือก็เมตตาแล้วก็ใจดีแล้วแต่ก็รู้ว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็อ้างคำว่าเพื่อนตลอด แล้วก็เขาก็ให้เนี่ยดอกเบี้ยอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของเขาเพราะเขานำเสนอเองคือก็ไม่เป็นไรค่ะก็สู้กันในชั้นศาลค่ะยินดีค่ะ
แล้วอย่างทางทีมทนายเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะคุยกันเองได้ยื่นโนติสมาแล้วก็ให้มาคุยกันสิมาแถลงทำไมออกสื่อทำไมอะไรเงี้ย
พี่ๆคะก็เหมือนลี่ค่ะเขาเลื่อนมาตลอดไงคะเพราะคุยกันมาตลอดแล้วหมีเคยบอกไปแล้วว่า
ขนาดของหนูยัง 2 ปีเลยพี่
กุมภาลูกหมีก็บอกแล้วว่าพี่ปูไม่กลัวหมีแถลงข่าวหรอหมีถามกี่ครั้งแล้วพี่ปูทำไมไม่จ่ายคือทวงทุกคือวันนัดก็ยืมวันไหนก็มันนัดมันเยอะมากไงคะถึงบอกว่าเลื่อนมาเป็น10 10 30ครั้งอะมันเป็นอย่างนี้จริง
ที่มันมีคลิปเสียงที่เขาเลื่อนด้วยใช่ไหม
หนูขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือฝากถึงพี่ปูเลยเพราะว่า
ๆคลิปเสียงก็มี
หนูอ่ะเจอพี่ปูวันแรกก็ยืมเงินถูกไหม วันซึ่ง หนูก็ปิดหูปิดตาเข้าใจพี่ปูคือ ผูกมิตรแต่ส่วนดีๆและกันส่วนไม่ดีคือหนูไม่สนใจ ทุกครั้งที่เจอกันหนูได้เคยมีโอกาสพาพี่ปูไปทานข้าวกับรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่ง คนนั้นก็เป็นพี่ชาย ก็เพิ่งรู้จักกันก็ไปยืมเงินเขาเลยอ่ะ หนูก็เสียหายมากๆเลยอ่ะ เสียหายมากๆอันนี้หนู
อ๋อไม่มันก็เลยเป็นเหตุที่มันมีคำพูดที่ลูกหมีเคยพูด ครั้งหนึ่งตอนแถลงข่าวหรือจะไปออกรายการว่าเออพี่เขาเจอใครเขาก็ยืมเพราะหมีมีข้อมูลมาแล้วแล้วหมีก็เลยบอกว่าเท่าที่ทราบคือทราบมาจากคนอื่นเนี่ยเพราะเจอใครปุ๊บเขาก็ยืมไงคะและ ลักษณะหรือว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันก็เลยต้องพูดเพื่อให้สังคมระวังตัวว่าคุณเจอใครคนครั้งแรกมาการยืมเงินเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะเราก็เลยต้องพูด อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งลี่ก็พูดเหมือนลูกหมีนะคะโอเค
คืออย่างเรื่องที่
ค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะขอฝากถึงพี่ผู้ชายค่ะเขาบอกว่าเขามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีเงินจริงๆก็ช่วยชำระคืนแทนภรรยาด้วยแล้วก็ แฟนพี่อะรู้อยู่แล้วว่าติดหนี้เท่าไหร่เอาเงินไปเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องให้ เราไปเคลียร์กับคนกลางอะไรเงี้ยค่ะถ้าอยากไกล่เกลี่ยจริงๆอยากจะคืนเงินจริงๆก็ ติดต่อเรามาแล้วก็ แจ้งเราแบบเอาหลักฐานมาว่าคุณติดหนี้เราเท่านี้จริงไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าให้เราเอาหลักฐานไปติดต่อกับคนกลางติดต่อกับใครไม่รู้ตอนยืมอ่ะคุณแทบกราบเราแต่พอเราอยากได้เงินเราคืนให้เราไปคุยกับใครก็ไม่รู้เวลาอ้อมโอนเงินให้นี่คือแบบกราบคุณอ้อมค่ะกราบอย่างนั้นกราบอย่างนี้แต่พอ พอเป็นอย่างเงี้ยบอกว่าให้ไปคุยกับบริษัทที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาซึ่ง เราต้องส่งหลักฐานเขาบอกว่าถ้าอ้อมอยากได้เงินอ้อมต้องส่งหลักฐาน ส่งรายละเอียดต่างๆว่าเขาเป็นหนี้เราจริงไหมคุณเป็นหนี้คนอื่นคุณจำไม่ได้เหรอหรือว่ามันเยอะเกินหลายคนเกินไปถึงจำไม่ได้ว่าเป็นของใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่โอเคมากๆเลยอ้อมว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเจ้าหนี้อะค่ะอ้อมก็เลย ออกมา กับพี่ลูกหมี
จริงค่ะไม่ยุติธรรม
พี่ลูกหมีถอยได้สุดทาง ได้แค่ไหนคะถ้าวันที่16ต้องเจอกันอีกเราถอยให้ได้แค่ไหน
คือกลับไปตั้งต้นใหม่ที่2 ล้านค่ะถ้าเต็มที่แล้วเดี๋ยวไปเจรจาใหม่ไกล่เกลี่ยใหม่ ได้แค่ให้สุดเนี่ยคือตรงนี้แล้วก็ส่วนเรื่อง จะหมิ่นหรือไม่หมิ่นจะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ได้หมดทุกรูปแบบค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับคำที่บอกว่าเหมือนแบบเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันสมัยนี้ทำไมต้องแบบมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลูกหมีบอกแล้วว่าลูกหมีทำทุกวิถีทางแล้วแล้วก็ มันก็วิธีทางนี้ก็คงจะเป็นวิธีทางที่อีกทางหนึ่งที่เขาอาจจะมีสามัญสำนึกในการคืนเงินเรา เราก็คิดแค่นี้ค่ะเพราะเราทำทุกวิถีทางแล้วเรารอมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่1 มกราจนถึงวันนี้ลองคูณไปสิคะกี่วัน แล้วถามหน่อยเราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ลูกหมีก็ สภาพจิตใจอีกลูกหมีก็มีครอบครัววงตระกูลเหมือนกันลูกหมีไม่รู้ว่าการที่เรามีนามสกุลคนละนามสกุลมันตีมูลค่าได้หรือเปล่าอันเนี้ยลูกหมีก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่านามสกุลคุณเนี่ยมันมีค่า10 ล้านนามสกุลลูกหมีมีแค่2 ล้านมันเป็นอย่างนี้หรอก็งงเหมือนกัน
แล้วเราเคยถามเขาไหมว่าเราต้องออกกี่รายการถึงจะ แบบที่ถูกแบบ
วันไก่
ชดใช้ที่แบบ
ชดใช้ที่เขาบอกว่าเขาเสียหายนะ
ที่เขาเสียหาย
คือวันไก่เกลี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะเขาก็บอกว่า
นามสกุลเขาเสียหาย
ให้พี่ปูกับลูกหมีคุยกันเสร็จแล้วก็พี่หานก็อยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า พี่หานก็พูดบอกว่าคุณพูดมาซิให้เข้าหูผม ให้ผมพอใจผมถึงจะแบบ โอเค เราก็
เสียง
โหเป็นคำพูดที่รู้สึกว่าลูกหมีก็นั่งท่าแบบสลดมาก แล้วลูกหมีก็บอกว่า
อยู่
ขอโทษค่ะแล้วลูกหมีจะไปออกรายการให้ที่เขาพอใจแต่เราไม่ได้บอกว่ากี่รายการพอพูดไปเขาก็ไม่ยอมเขาก็บอกว่ามันทุกอย่างมันไม่พอมันไม่เพียงพอมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ คุยกันจนแบบ นานมากๆค่ะรู้สึกเหนื่อยก็คือแบบถ้าไม่อยากไกล่เกลี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ
คืออีกอย่างหนึ่งที่คนสับสนพอหลังจากที่ไปสนกันมานะคะคือตัวเลขนี่ ทางเขาก็ยืนยันว่าแค่1.4 ล้านทางเราก็บอกว่า2 ล้านสารตั้งต้นมัน
คืออย่าง
ตัวเลขตั้งต้น
นี้ค่ะเช็คมัน2 ล้านถูกไหมคะหลังวันที่2 มีนาเนี่ย พี่ปูโอนกลับมาให้ลูกหมี 5ครั้ง ยอดเนี่ยก็คือ 220,000 อันนี้ที่นับแบบคร่าวๆก่อนนะครับเสร็จแล้วพอ 220,000เนี่ยทีมไก่เกลี่ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันมีดอกเบี้ยเกินและหักลบอ่ะมันแค่นี้ก็คืออ่ะเหลือ1.8 ล้านลูกหมีก็โอเค ก็คือเขาต้องจ่ายเรา1.8 ล้านแล้ว ลูกหมีโอเคเสร็จ พอทางทีมไก่เกลี่ยไปคุยกับพี่ปูพี่หานเขาก็มาบอกว่าเขา จ่ายมาหมดแล้วทั้งหมดเนี่ย1.4 ล้าน เราก็งงเนาะงงเสร็จแต่เราก็ รำคาญไงเหมือนกัน ที่ต้องคุยยาวนานแบบนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าแฟร์ๆเนี่ยเราก็อยากได้1.6 ล้านเราก็ยอม พอเสร็จ เขาก็ไปคุยอีกก็กลับมาเขาก็ยังบอกแค่1.4 ล้าน เราก็ยอมอีก คือเราก็ยังยอมอีกจะได้จบไงฮะจะได้จบจะได้ทำมาหากินใช้ชีวิตอย่างสบายอะไรของเรากลับไปเป็นชีวิตของเรา เขาก็ยังตั้งท่าว่าเนี่ยลูกหมีไปหมิ่นเขาไปออกรายการอย่างนั้นอย่างนี้ลูกหมีก็พูด2ครั้งว่า พี่คะเหตุเริ่มต้นมันคือพี่ไม่คืนเงินหมีอะค่ะ ลูกหมีก็หาจังหวะพูดเพราะเขาพูด 80% ลูกหมีพูดไป2ครั้งเองว่า มันเริ่มต้นจากที่พี่ไม่คืนเงินนะคะมันเนี่ยพูดแค่นี้ค่ะแล้วเขาก็พูดลูกหมีก็หันไปหาทีมไก่เกลี่ยว่า1.4 ล้านค่ะ1.4 ล้านคือจะได้จบเข้าเรื่องไงคะจะได้เข้าเรื่องก็ไม่เข้าเรื่องสักทีมันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยต้องบอกว่าถ้ากลับไปเป็นวันที่16ถ้าไปนะคะก็ไปเริ่มใหม่ก็คือต้องเริ่มจากเช็ค2ล้านค่ะ
อืม
หนูขอพูดหน่อยนะคะ คือ หนูก็ ยอมจำนนแล้ว หนูเหนื่อยจริงๆเลยกับพี่ปู หนูเหนื่อย หนูก็เลย ยกหนี้ให้แล้วกัน เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็โดนเยอะ หนูจะไม่พูดอะไรอีกกับพี่ปู แต่หนูได้ยินมาว่า พี่ปูกับพี่หาเนี่ยจะฟ้องหนู หนูจะไม่ขอความเมตตาจาก พี่ปูกับพี่หา พี่ ไม่ควร หนูจะไม่ขอมันเปลืองน้ำลายหนู แต่หนูขอความเมตตาจาก ประชาชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เมือง หนูลิลลี่เป็น ชาวต่างชาติ หนูรักประเทศไทยมาก หนูมีกินมีใช้ก็แผ่นดินไทย เข้าใจศาสนาพุทธก็แผ่นดินไทย กินอิ่มนอนหลับก็แผ่นดินไทย แล้วหนูก็รักประเทศไทยเหลือเกิน มันมีหลายคนมากที่หนูได้ เจอคนไทยหลายคนทำร้ายจิตใจหนู รวมถึงเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ก็ หนูเชื่ออีกหลายคนเหมือนกันที่ ยังมีคนไทยที่มีจิตใจดีเมตตาหนูหวัง แล้วก็หนูขอผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมือง ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูไม่มีใครเลย หนูก็ขอท่านทนายเดชา ขอพี่ทนายขอทุกคน ตอนนี้ หนูก็กลัวเหมือนกัน ก็ขอให้ช่วยหนูด้วย ถ้าเกิดเขาฟ้องกลับตัวหนูไม่ได้มีสติปัญญามาก หนูก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย วันนี้หนูใช้คำพูดไม่ดีหรือหยาบคาย อาจเป็นเพราะอารมณ์ แต่หนูก็ตั้งใจพูดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่า <laughs> หนูตั้งใจพูดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าหนูอยากให้เขารู้ว่าหนูก็โกรธเป็นโมโหได้ โมโหร้ายเหมือนกัน อย่าเหยียบหนูเพียงคนเดียว เพราะว่าหนูก็อยากปกป้องตัวเองเหมือนกัน ถ้าหนูพูดไปแล้วมันผิด มันไม่ควร หนูก็ต้องขอโทษ แล้วก็ขออภัย แล้วก็ขอให้
อ้อมพูดทิ้งท้าย
ทุกๆท่าน โปรดช่วยหนูด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน
สิ่ง
ผู้ใหญ่เมือง
ที่ลิลลี่กลัวที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
ช่วยหนูด้วย
สิ่งที่เธอกลัวที่สุดตอนนี้คืออะไร
หนูกลัวว่า หนูไม่รู้ว่าเขาจะมาฟ้องกลับหนูไหม ถ้าเขาฟ้องกลับหนู หนูก็ยินดีฟ้องกลับไปเหมือนกัน แต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้มีแบ็คเหมือนเขาอ่ะ
อืม
ไม่ได้มีนามสกุลที่ใหญ่โตที่มีเพื่อปกป้
แต่ก็หวังว่าเรายกหนี้ให้เขาแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรเราไหมมีความหวังลึกๆตรงนี้ไหม
องคนของครอบครัวแต่หนูไม่มีใคร ก็หวัง ก็ถ้ามันจบแบบนั้นก็ถือว่าหนูก็ได้เป็นอิสระแล้วละกัน แต่ถ้ามันไม่จบ ก็หนูยังไงก็อย่างนั้นนะ หนูไม่ชอบมีศัตรูอ่ะ มีศัตรูหนูก็กำจัดศัตรูอ่ะ หนู <laughs> ขยะแขยงศัตรู
อีกเรื่องหนึ่งคุณทนายเขาบอกว่าคุณทนายไลฟ์ด่าเขาทุกวันเกือบทุกวันจนเขาเครียดเข้าโรงพยาบาลตกลงยังไงคะคุณทนายไลฟ์ด่าเขาเหรอ
คุณทนาย
คนไหนอะทนายคนไหน
เขาบอกทั้งสองท่านเลยนะคะ
เหรออ่ะเอาตรงนี้ก่อนเลย
คือจริงๆมันไม่ได้ไลฟ์ด่านะแต่ว่าที่ออกมานั่งไลฟ์กับลูกหมีมันเป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังเรื่องชี้แจงความถูกต้องในการที่ไกล่เกลี่ยเท่านั้นเองว่าเหตุผลว่าทำไมว่าเจรจาจาก2ล้านเหลือ1.4 ล้านนะว่าเหตุผลว่าทำไมถึงเหลือแค่1.4 ล้านเขาบอกเขาพยายามจะพูดว่าใน2ล้านเนี่ยมีดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเราคิดดอกเบี้ยเกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาชี้แจงเท่านั้นเองว่าจริงๆแล้วใน2ล้านคือมันคือเงินต้นตามสัญญา กู้ยืมเงินจริงๆแล้วก็ดอกแล้วก็เช็คเนี่ยก็ชำระหนี้จริงๆไอ้ส่วนที่ผ่านมาผ่านไปก่อนๆนั้นน่ะก็มันก็จบไปแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ไอ้ส่วน1.4 ล้านที่เราจะยอมรับในวันนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าอยากให้จบๆไปลูกหมีก็บอกว่าพี่กำขี้ดีกว่ากำตดเอาไว้ดีกว่าคือไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดแค่นั้นเองออกมาชี้แจงไม่ได้ไปไล่ด่าอะไรเขาเลยเพียงแต่ที่เขาไปอ่านคอมเมนต์ที่ทุกเพจไม่ใช่เฉพาะของเรานะเพจเวลาอาจารย์พูดหรือทุกคนพูดหรือว่าทุกรายการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะไปทางเขามากกว่าที่ทางลบทางเขามากกว่าเกิดความเครียดซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราไล่ด่าจริงๆอะ
แล้วคุณทนายเดชาล่ะคะ
คุณนานา
<laughs> คือของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะรายการเตือนภัย ว่าเรามีเพื่อนเราอย่าให้ยืมเงิน เพราะว่ายืมเงินแล้วก็จะเป็นแบบลูกหมี ก็กลัว FC ของผมเนี่ย จะไปหลงเชื่อเพื่อนฝูงอะไรเพราะ FC มันต้อง2,500,000 คนมันเยอะ ถ้าเกิดใครไปมีเพื่อนแล้วไปหลงให้ยืมเงินเหมือนคุณลูกหมีเงี้ยมันจะลำบากเหนื่อย แจ้งความก็ไม่มาแถลงข่าวก็ยังไม่จ่าย ทวงไปก็เป็นไงนะ จะฟ้องกลับเงินก็มีแต่ไม่จ่ายจะเอาไปจ้างทนายอะไรพวกเนี้ย ก็อยากจะเตือนภัยว่าเนี่ยเรามีเพื่อนอย่าให้เพื่อนยืมเงิน นะครับเนี่ยก็พูดอย่างเงี้ยทุกวันเพราะกลัวว่า FC เนี่ยจะไปโดนโกง เป็นห่วง FC ผมมันต้อง2,500,000 คนเยอะ
ค่ะ
นะ
เขาก็เลยเข้าใจว่าด่าเขาไงคะเขาเลยเครียด
เขาก็เลยคิดว่าอ๋อไม่มีใครหรอกแบบเนี้ยเนาะกูแน่อะไรเงี้ยนะคืออาจจะไปคิดไปเองอะไรเงี้ย คิดไปเองคิดมากความจริงไอ้คนที่มันเบี้ยวเงินเบี้ยวอะไรต่างๆในสังคมมันเยอะ ยังไม่รวมถึงพวกหักหลังเพื่อนอีกก็มีเยอะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งโกงเพื่อนหักหลังเพื่อนมันเยอะก็เราต้องพูดซ้ำๆทุกวัน เพราะว่ากลัวจะ FC ถูกโกงนะก็พูดทุกวันแล้วก็เป็นหนี้เนี่ยตังมีก็เอาเงินมาใช้หนี้เขาไม่ใช่เอาเงินไปจ้างทนายแล้วมาฟ้องเจ้าหนี้อะไรเงี้ยอย่าไปทำเขาเรียกว่าคนหัวหมอ เนี่ย ฮะไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงเขาเลยพูดถึงบอก FC อย่าไป
เตือนภัย
เตือนภัยเพราะเดี๋ยวนี้ภัยมันเยอะแล้วยิ่งถ้าเป็นคนดังๆเนี่ยโอกาสในการที่จะไปยืมเงินก็เยอะไงเจอหน้าปุ๊บก็เป็นไง
ขอยืมเงินหน่อยค่ะ
น่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวยิ่งถ้าเป็นบุคคลสาธารณะเรายิ่งต้องระวังเพราะเดี๋ยวเกิดไปเจอที่ไหนปุ๊บก็ยืมเงินหน่อยนะคะอะไรเงี้ยมันก็เตือนภัยให้ระวัง
อันนี้คุณทนายเคลียร์ส่วนตัวเองเนาะเพราะว่าพอเขาบอกแบบนั้นคนก็เข้าใจว่าคุณทนายไป ด่าเขาไม่เลิกอะไร
โอ้
โจมตีไม่
เงี้ย
ไม่ใช่นี่เตือนภัยไงเพราะเรามีหน้าที่ต้องให้ความรู้ไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้คบเพื่อนมันอันตรายนะหักหลังเพื่อนก็มีโกงเงินเพื่อนก็มีอะไรมันเยอะไง
เลิก อืม อืม
แทงหลังด้วย
อ่ะเขา
อะ
แทง
จะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดอีกต่อไปเนาะว่าคุณทนายด่าเขา
ไม่ใช่อย่าไปคิดมากมันไม่ใช่เกี่ยวกับเขาเลยนะไอ้ส่วนที่เรื่องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาเข้ามาหลายครั้งแล้วจ้ะกี่ครั้งนะ
โอ้ก็ตั้งแต่ต้นปีก็เข้ามาเรื่อยๆเวลาถึง
อ๋อ
วันที่ต้องจ่ายเงินก็จะเหมือนเข้าโรงพยาบาล
อันนั้นเราก็ไม่ได้พาดพิงแล้วเมื่อวานนี้พอทราบข่าวจากนักข่าวรู้สึกจะไทยรัฐมั้งนะบอกเขาเข้าโรงพยาบาลเราก็พูดเลยนะget well soon เราก็บอกไปแล้วนะ get well very soon ก็คือให้เขาหายไวๆ
อืม
ให้กำลังใจเขาเพราะผมก็รู้จักกับทั้งสองคนเนี่ยมา20 กว่าปีแล้วนะ
อืม
เคยทำรายการเคยจัดรายการอะไรด้วยกันตอนที่เขาเล่นการเมืองเราก็ไปช่วยเขาเพราะผมก็เป็นวิทยากรสายการเมืองมานานนะทำงานประชาสังคมอะไรเนี้ยไม่เคยมีปัญหาเลยเขาแล้วก็นี่ถ้าเขาฟังอยู่โรงพยาบาลนะก็หายไวๆ นะ Take care yourself get well very soon นะครับก็หายไวๆนะอย่าคิดเยอะ
โอเคค่ะ
อันนี้หนู
ครับ
โอเคค่ะ
อยากฝากถึงประชาชนนิดนึงนะคะ
อืม
มีประชาชนหลายๆคนเลยที่ ว่าหนูว่าลิลลี่มึงก็โง่เนาะให้คนยืมแล้วยืมอีกโดนหลอกแล้วโดนหลอกอีกโดนหลอกเป็นร้อยล้าน
เออ เออ
หนูก็ขอยอมรับตรงนี้ก็หนูเชื่อแล้วอะ
อืม เออ
ว่าหนูโง่จริงๆแหละ
เออ ไม่ฝากอีกหน่อยนะอย่าให้เป็นเหมือนกูนะบอกเลย
ก็ <laughs> ก็นั่นแหละหนูก็โง่จริงๆหนูยอมรับแต่พี่ต้องเข้าใจหนูนะคะว่า
เออ เออ อืม
หนูพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วหนูเห็นคนลำบากไม่ได้จริงๆ
อืม
ตอนเนี้ยความดีของหนูช่วยเหลือเขาอะสุดท้ายหนูมาลำบากเองสุดท้ายหนูได้ปัญญาเห็นไหมว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก
พี่นิดา ยืมเงิน ยืมเงินนี้
เออจะไม่โง่แล้ว
หนูก็
อย่าให้มีอีกนะ
เพราะหนูเสียเงินเยอะเพราะว่ามีคนหลอกขายฝันพาหนูเข้าวงการ
อืม
ต่อตอนเนี้ยหนูบอกเลยนะว่าหนูอะหมดตัวได้เลยนะหมดตัวได้เลยแต่หนูก็จะไม่หยุดฝัน
อืม
หนูไม่หยุดฝันหนูจะเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นผู้จัดจะเป็นให้ได้วันหนึ่งต้องเป็นของหนูแล้วก็ขอแม่ตาหนูหมดเงินแล้วไม่เหลืออะไรเลยของานให้หนูทำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม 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 อืม
อ้อมฝากปิดท้ายค่ะ
เออ
อ้อมฝากถึงลูกหนี้นะคะเป็นหนี้ก็ต้องใช้คืนค่ะไม่ใช่ว่าจะมาไล่ฟ้องเจ้าหนี้
อืม อืม
แล้วก็จะฟ้องโดยการฟ้องปิดปากหรือฟ้องกลบหนี้คือไม่ได้มีใคร มันอย่าทำนิสัยแบบนี้กับใครค่ะมันไม่น่ารักเป็นหนี้ก็ต้องใช้คืนแค่นั้นเองค่ะ
สรุปวันนี้เขาฟ้องยังคะ
ยังครับยังไม่มีฮะ
อือฮึ
มีแต่คำขู่เห็นไปยืนขู่อยู่นะฮะ เออ
แล้วหมีคิดจะฟ้องกลับไหมคะในที่เขาพูดว่าเราไม่มีงานทำเอยเรามีแฟนแฟนก็ไม่ให้ตังค์อะไรเงี้ย
ตอนนี้ฟ้องมา
ก็คืออันนั้น
ล้างจานเลยอ่ะ
ล้างจาน
โอ้โห
ล้างจานอะไรนั่นนะ
อืม
คือก็จริงๆถ้าพูดเรื่องล้างจานเลยแล้วกัน
อืม
การที่เคยมีแฟนเป็นเชฟนะคะเขาเป็นเชฟที่ดังมากเนาะแล้วก็เขาให้เงินเดือนลูกหมีตั้งแต่เดือนแรกเลยตั้งแต่คบกันนะคะอันนี้ก็เป็นความชื่นชมจริงๆจากใจที่พี่เขาดูแลเรา
อืม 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 วันนี้ก็จะมาด้วยไหมอ่ะ
ตอนแรกบอกเชฟบอกจะมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าการทำร้านอาหารเนี่ยและการเป็นแฟนกันอ่ะมันเป็นธรรมดาค่ะที่ต้องช่วยเหลือกัน
อืม อืม อืม
ไปจ่ายตลาดการดูแลลูกค้ารับลูกค้า ล้างจานเสิร์ฟมันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่การที่พี่เขามาพูดแบบเนี้ยมันดูย่ำแย่ค่ะใช่
อืม
เราเคยเอาไปเล่าให้เขาฟังไหมครับหรือไปปรับทุกข์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เขาถึงมีข้อมูล
อ๋อถ้าพูดก็พูดเป็นปกติค่ะก็คือคบกันพูดค่ะก็พูดว่าเออเป็นแฟนกันก็ต้องช่วยนะล้างจานอะไรก็มีค่ะ
เขา
อืม
แต่การคำพูดเขาอะมันเหมือนเราทำอย่างหนักโอ้โหแบบล้างแค่สองครั้งเองค่ะ ล้างแค่สองครั้งเองค่ะแต่ไปพูดเหมือนเราทำงานหนักอะไรหนักแล้วก็ดูแบบ ชีวิตแย่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีงานทำ20 ปีนี้ลูกหมีก็เพิ่งถ่ายซีรีส์ถ่ายละครไปเดินแบบก็สอนอยู่ทุกวันเมื่อวานก็สอนก็โอ้โหปลายปีที่แล้วก็สอนตลอดอะค่ะเป็นครูสอนเดินแบบมา20
อืม
ปีคนเรามันไม่ต้องสอนทุกวันหรอกค่ะแล้วก็กำลังจะบอกว่าคนเราอะมันทำอะไรเรารู้อยู่กับตัวเราก็ไม่ได้ไปแก้ไขแก้ต่างอะไร คือเขาทำอะไรเขาก็รู้อยู่แก่ตัวเหมือนกันนะคะ
เป็นเพราะหมีไปของานเขาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ขอค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ลูกหมีเป็นคนถ่อมตนบอกก่อนนะคะที่เกิดเคสเนี้ย ลูกหมีเป็นคนถ่อมตน เป็นธรรมดาเมื่อกี้ไม่หนักกว่าเหรอคะลิลลี่กราบไหว้ต่อสื่อของาน อยากเล่นละครไม่หนักกว่าเหรอคะ
หนูหนักกว่า
งานเข้าแล้ว
เอออันนี้หนักกว่าเห็นทุกรายการขอทุกรายการเหมือนกัน
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแต่น้องเขาก็อยากทำงานจริง
สาธุ
ๆ แต่ของลูกหมีอะโตขนาดนี้แล้วไม่ทำงานอะสบายแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่เหนื่อยเพราะอายุเยอะแล้ว แต่มีงานก็โอเคถูกไหมคะ สมมติลูกหมีเจออ้อม อ้อมทำเป็นผู้จัดละคร เอออ้อมถ้าพี่เล่นได้ก็เล่นได้เลยนะบทมงบทแม่พี่เล่นได้เลย มันเป็นการแบบให้เกียรติเขาแล้วก็แค่พูดนิดนึงเป็นการให้เกียรติ คือเราก็ถ่อมตนแล้วก็พูดธรรมดาเบาๆ ไม่ใช่แบบไปจิกอ้อมนู่นนี่นั่นให้เล่นละครไปของานนู่นนี่นั่นคือมันพูดเกินไปมันก็ด้อยค่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมิ่นหมิ่นเหมือนกันนะคะ แบบเนี้ยอือฮึ
โอเค
เดี๋ยวขอเพิ่มเติมของเคสคุณอ้อมหน่อยนิดนึง <laughs> ในกรณีที่เราจะฟ้องของเขาแบบค่อนข้างหนักกว่าท่านอื่นใช่ไหมคะอันนี้คือกฎหมายมันจะเป็นทิศทางไหนได้บ้างอะคะ
ฉ้อโกง
ทนายกรุงตอบเลยค่ะอันนี้
ก็ตอนนี้ของอ้อมเนี่ยคือเตรียมเรียบร้อยแล้วที่จะฟ้องเรื่องฉ้อโกงเพราะว่าเขาชวนอ้อมเนี่ยไปเหมือนว่าเอาเงินลงทุนแล้วปันผลกันอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือไม่ได้จ่ายทั้งปันผลเงินต้นก็ไม่คืนและธุรกิจที่อ้อมเช็คมาเนี่ยที่ว่าฉ้อโกงเพราะว่าไม่ได้เอาไปทำธุรกิจจริงธุรกิจที่อ้างถึงมันไม่มีจริงคือเช็คมาตรวจสอบมาหมดแล้วค่ะ
หมายถึงว่ามันไกล่เกลี่ยไม่ได้แล้วคือเหมือนว่า ฟ้องอันนี้คือติดคุกเลยหรืออะไรยังไงอะคะ
คือเขาไม่ได้ไกล่เกลี่ยคือวันนั้นน่ะอ้อมมานะที่สน.ทองหล่อมารอเพื่อจะคุยนิดนึงเขาก็ไม่คุยบอกให้อ้อมไปอะไรนะ QR code
ให้คน
ค่ะ
ชื่อตรีอะค่ะคุณตรีที่บริษัทที่เขาแต่งตั้งมาเนี่ยมาคุยกับอ้อมแล้วบอกว่าจะลงไปเจรจากับอ้อมที่หัวหินอาทิตย์หน้า
ให้ส่งหลักฐานมา
แต่ว่าคราวนี้วันที่เขาไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิแล้วก็เลยได้มีการคุยกันอีกกับคุณตรี แล้วคุณตรีเขาบอกว่า ต้องส่งอ้อมต้องส่งหลักฐานและรายละเอียดให้ว่าเขาอะ มายืมเงินอ้อมจริงๆนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะอ้อมซึ่งว่ามันไม่โอเคเขารู้อยู่แล้วว่าเขายืมเงินอ้อมไปเท่าไหร่แล้วก็ยังค้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้ ทุกอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาถ้าเขาอยากไกล่เกลี่ยหรือเจรจากับอ้อมเขาต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือเอาหลักฐานให้คุณตรีอะ เข้ามาพบอ้อมเลยว่าเนี่ยเขาค้างคุณอ้อมเท่านี้นะตรงกันไหมแบบเนี้ยถึงจะอันนี้ไม่ใช่ว่าให้อ้อมอะ เอาเอกสารเอานู่นเอานี่ไปยื่นให้เขาไม่นะอ้อมว่ามันไม่ใช่
ลูกหนี้คือพระเจ้าต้องจำเอาไว้นะ
โอเคค่ะ
ค่ะแฟนนะคะ เดี๋ยวมีไลฟ์ต่อของทนายคลายทุกข์นะคะ ใน next เดี๋ยวดูไลฟ์ต่อของทนายคลายทุกข์ค่ะ
นะ
โอเค
ยืนถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะหยุดไลฟ์แล้วค่ะ
อ๋อ น้องพูดน้องแพทจะ
แค่เหรอ
ฮะ
เห็นนะพูดของอีก
ยังนะคะแพทไม่ได้เตรียมเอกสาร
อ๋อ
เลย
เอาไว้ก่อน
แพทยังไม่เตรียมเอกสารมาเลย หนูโดนน้องบ่าววีโกง2 ล้าน
เสร็จแล้วกล้องนี้นะคะหนึ่ง